ครับเดี๋ยวเราจะนั่ง Circle Bus นะครับไป Narita ซัง ครับ ก็ผมอยู่ตอนนี้อยู่โรงแรมมาโรส ก็ต้องใช้รูท B นะครับ อยู่มาโรสก็คืออันแรก ตอนนี้ 4:30นะครับก็ เดี๋ยวรถมันน่าจะมาได้แล้วล่ะก็จะไปถึง Narita ซัง Temple ตอน 5 โมง เสร็จแล้วก็จะไป มาแล้วこれですね。はい。Narita san です。はい。วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ที่ญี่ปุ่น 36 ถึง 39 องศา ไม่ได้ต่างจากบ้านเราเลย ครับก็มาถึง ลง รถบัสละ <coughs> ก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านพวกขาย ของฝาก ครับก็จะเป็น Narita ซัง มันย้อนแสงอ่ะ อันนี้ คือ ประตูทางเข้านะครับ อลังมาก ครับก็เดี๋ยว เข้าไปข้างใน ผมไม่ทราบประวัตินะเดี๋ยวกลับไปหาข้อมูล แล้วกัน เข้ามาแล้วครับก็ บรรยากาศหน้าร้อน เสียงจักจั่น สงบมาก สวยมากครับ <coughs> ปกติทางเข้าประตูก็จะมี เทพนะครับ ยืนเฝ้าอยู่ แกะสลักน่าจะเป็นไม้นะ สองตัวสององค์สองคนสอง เห็นปะ ครับก็เดี๋ยวเราผ่าน ตรงนี้เข้าไป นี้ก็จะเป็น เมน ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาคาร อำนวยการ <laughs> ประมาณนั้น ครับ ก็ <coughs> ตามธรรมเนียม คนญี่ปุ่น มาวัดก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรบก ควันเข้าตัว เป็นสิริมงคล ก็มีเจดีย์ สวยงาม ฝั่งขวา ไม่รู้ประวัตินะฮะ หาเอง ครับเดี๋ยวเข้าไป ในตัว วัด ก็ ครับ ครับ ก็ เงาสะท้อนนะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ใส่ เหรียญก่อนที่จะแบบไหว้ ขอพรอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ขอสักหน่อย ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ <coughs> ก็ น่าจะ โบสถ์เก่ามั้ง โอเคตรงนี้ ครับสำหรับ ส่วนของโบสถ์ เป็นเก่าหรืออะไรสักอย่าง อย่างน้อยก็โอเคมีภาษาอังกฤษ Sakado Hall originally built in 1858 นะครับ ก็ 19เฮ้ย2010 กว่าก็ เกือบ200 ปี ฮะ ขนาดนั้นเลย ครับก็ เข้าวัดเข้าวาเสร็จปุ๊บ ไปร้านตกปลากัน <laughs> ครับบ้านสไตล์ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็รกเหมือนกัน วันนี้ก็อยู่บนเนิน สวน เล็กๆ เฮ้ยบ้านนี้เจ๋งอ่ะ โคตรเท่เลยอ่ะ บ้านเหลืออะไรวะเนี่ย ตกลงเป็นบ้านจริงเว้ย โคตรสวยเลยอ่ะ บ้านหลังนี้ ครับอีกนิดเดียวเกือบถึงละ เดินครับ ข้างทางก็จะมีอะไรให้ดู วันนี้มีศาลเจ้าเล็กๆอยู่ น่ารักเชียว อันนี้ก็จะเป็น ร้านมือสอง รีไซเคิล ไม่เข้าแล้วกันขี้เกียจ ไม่ใช่เป้าหมาย มาแล้ว Joshuya โหป้ายเซลล์เพียบเลยเฮ้ย ไม่มีอะไรบ้างแหละเข้าไปดูกัน ถึงแล้วครับ Joshuya มาถึงปุ๊บ ชิมาโน่ โคโรนา โคนาก 24,500 เยน คาลูคาต้าคาคาต้า 43,000 เยน อุปกรณ์หมวก ถุงมือ สาย PE สาย 58 อันนี้ก็ฮิต <coughs> ฟูโรคาร์บอน ซันไลน์ แล้วก็หยิบตะกร้าดีกว่า ครับก็อุปกรณ์เสื้อกระเป๋า นี่ แกลี่ยามาโมโตะครับ มีแต่หนอน ตรงๆแบบนี้ปลาแบสชอบกิน นะครับกลับ ยาใบ เท่ว่ะหมวกแม่ง บ้าเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยหนอนตรงๆอย่างเงี้ยปลาแบส ชอบ อันนี้ก็เป็น tube bass ฮิตมากเลยไม่รู้กระพงบ้านเราจะกินหรือเปล่า ลองดูหน่อยไหม นี่ก็ หนอน สามทาง นี่นะฮะ ตรงนี้ก็ โยซูริ ดูเอลนะครับบ้านเราก็มีขาย นี่ฮะโยซูริ ดูเอล Deep Depths ปึ๊บปึ๊บ ว้าวก็เบิร์กเล่ Power Bait บ้านเราก็น่าจะมี ตัวนี้ ฮิตตรงนี้ก็จะเป็นพวก crankbait Duo บ้านเราก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วละมั้ง <coughs> Megabass นะครับอยู่ข้างบนก็ Megabass Megabass นี่ก็ Megabass Megabass หมดเลย Vibration X นี่ครับ ตัวเบิ่มเลยใหญ่กว่ามืออีก นี่ฮะที่นี่ เขาฮิตพวกแบบ big bait อะ ที่เป็น joint bait ครับ ว่าจะหาไปใช้อยู่ เนี่ย big bait ตัวนี้ Bioweg จอยกิล116 116 มิล อันนี้ก็จะเป็น Joy Bait 142 ครับยาว นี่ Monster Jack Neo ครับ โคตรใหญ่เลย นี่ฮะเท่ามือเลยอะ อยากได้ว่ะ นี่ฮะ ใหญ่สุดครับ 230 floating อันนี้แบบลอย 7,600 เยนครับผม นี่ก็จะเป็น spinnerbait ต่างๆ buzzbait อันนี้ก็จะเป็น Pencil Top Water ของ TM Go อ๋อสงสัย 110 มิล 14 กรัม 1,422 จัดดีกว่า แล้วก็บาสนะครับ ไม่มีของเลย 900แต่อะไรไม่รู้ นี่ครับก็ ฮิต Dog X นะครับ ผิวน้ำ Walk the dog อะไรประมาณนี้ นี่ตรงตัวนี้ Walk X Dog X ตัวใหญ่ 14 กรัม น่าจะ100 มิลครับ จัด1ตัว Joy Bait ก็จะมี นี่ฮะ G Crack Gill 165 G Crack บ้านเราก็มีตัวแทนจำหน่ายนะครับ คุณทัพ มาเชีย ปุ๊บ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  ตรงนี้ก็จะเป็นแจ็คกอ นะครับ โอ้ยคิวตัวใหญ่เลยอ่ะแกนเทล Jack Tail Floating ตัวหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ 3,800 เยนก็ประมาณ1,100 ปุ๊บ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  แจ็คกอ พวก เหยื่อยางต่างๆปุ๊บปุ๊บ โคตรฮิต Flat Fish อันนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ ก็จะตกพวกปลา ลิ้นหมา ประมาณนั้น นี่ ฮิราเมะ แปลว่าปลาลิ้นน่าจะปลาลิ้นหมาเนี่ย ก็ยี่ห้อ อะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมด Sea Master นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Doctor Killer D อะไรวะ D Killer Sea Master นะครับ ทะเล สังเกตที่ญี่ปุ่นไม่ฮิตลาพาร่านะครับ ไม่มี ตัวเบ็ด ดูแต่เหยื่อเพลินนะครับ ก็อันนี้มาดูคันเบ็ดกันบ้าง High Power Shimano ราคา100,780นะครับ 100,000 ก็ 28,000 เยน เฮ้ย บาท โคตรเบาเลย สุดยอด แต่มือกิฟเล็กไปนิดนึง X Prime Daiwa 29,000 เยนประมาณ10,000อาบู บาสตาร์ด ก็มาดู <coughs> อะไรอื่นๆบ้าง ก็เหยื่อสด รำเลิมอะไรปลา อะไรพวกปลาคาร์ฟปลา อะไรก็ไม่รู้ โอ้เจ๊งแน่เลยเนี่ย ถ้าทางจะหมดเป็นหมื่น ช็อปไปเยอะครับ ตอนแรกว่าจะกินซูชิ <coughs> ก็เลยมาลงที่ ข้าวแกงกะหรี่แทน โอเคครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า